ง่ายและปลอดภัยกับการอุ่นนมสำหรับลูกน้อย ใช้ Baby Brezza Bottle และ Breast Milk Warmer คำตอบสำหรับความสะดวกสบายของคุณแม่ มี 2 โหมดพิเศษ เพื่ออุ่นขวดนมของลูกน้อยได้อย่างปลอดภัย รวดเร็ว และทั่วถึงสำหรับนมแม่ ตัวอุ่นส่วนใหญ่ใช้ความร้อนจากไอน้ำซึ่งร้อนเกินไปและทำลายโปรตีนในนมแม่ เครื่องอุ่นนวัตกรรมใหม่นี้ ใช้หลักการอุ่นด้วยน้ำอุ่น อุ่นหรือละลายนมแม่ได้อย่างอ่อนโยนในไม่กี่นาที ช่วยรักษาสารอาหารในนมของคุณ เครื่องอุ่นนมและนมแม่นี้ ใช้ไอน้ำอุ่นนมผสมได้อย่างเร็วและมีประสิทธิภาพใช้งานได้ง่ายมาก บนแผงควบคุม LCD เพียงเลือกอุณหภูมิเริ่มต้นจำนวนออนซ์และโหมดการอุ่น และเครื่องอุ่นจะจัดการทุกอย่างให้คุณ มันยังส่งเสียงเตือนเมื่อเสร็จสิ้น แล้วปิดเครื่องโดยอัตโนมัติ เครื่องอุ่นขวดนมและนมแม่ Baby Brezza ยังมีโหมดการละลายน้ำแข็งเพื่อละลายนมแม่หรืออาหารเด็กอย่างปลอดภัย และใช้ได้กับขวดนมทุกยี่ห้อ ดังนั้นอุ่นขวดนมของคุณได้อย่างปลอดภัยและง่ายดายด้วยเครื่องอุ่นขวดนมและนมแม่ Baby Brezza